พิมรี่พายพร้อมรับผิดชอบทั้งหมดตอบปมถูกดิสเครดิตทางธุรกิจหรือไม่ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราตามเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พายหลังจากได้เข้าแจ้งความกับตำรวจไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรับฟังได้ในคลิปนี้ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ พิมรี่พายรับสุดช็อกแพทย์ตัวจริงติดต่อมาว่าถูกสวมรอยยืนยันจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่คิดโทษใครแต่จะปล่อยให้ลูกค้าโดนกระทำแบบนี้ไม่ได้ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์หรือพิมรี่พายแม่ค้าและยูทูบเบอร์ชื่อดังพร้อมนายพงษ์พันธ์เล้าสุวรรณทนายความได้เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทมนสิทธิ์ชุนดีรองผู้กำกับสอบสวนกกสี่บกปคบเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่แอบอ้างเป็นแพทย์เสริมความงามมาสมัครงานที่คลินิก East Cute Clinic โดยนำหลักฐานจากแพทยสภาและสำเนาบัตรประชาชนซึ่งเป็นชื่อของแพทย์ตัวจริงมาแอบอ้าง ซึ่งพิมรี่พายกล่าวว่าวันนี้มาแจ้งความร้องทุกข์กรณีที่ตนถูกบุคคลแอบอ้างเป็นแพทย์มาสมัครงานที่คลินิกโดยใช้ใบประกอบวิชาชีพแพทย์และสำเนาบัตรประชาชนของแพทย์ตัวจริงซึ่งทั้งในวันที่มาสมัครงานและขณะทำงานแพทย์ตัวปลอมคนนี้ได้ใส่แมสปิดบังใบหน้าใช้ผ้าคลุมหัวแต่งตัวมิดชิดทำงานเป็นครั้งคราวไม่ได้เป็นพนักงานประจำจนกระทั่งวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแพทย์ตัวจริงได้เข้ามาแสดงตัวว่าอยู่ต่างประเทศและไม่เคยทำงานที่คลินิกของตนตอนแรกก็ตกใจว่าเป็นไปได้ไงจึงให้ทีมงานตรวจสอบจนความแตกเพราะติดต่อคนที่แอบอ้างว่าเป็นแพทย์ไม่ได้ปรากฏว่าปิดเครื่องหลังทราบเรื่องก็ได้มีการตรวจสอบแพทย์ที่ทำงานให้กับคลินิกพบว่าแพทย์ปลอมมีเพียงคนนี้คนเดียว ตนจึงมาแจ้งความเพราะนิ่งนอนใจไม่ได้และกำลังรวบรวมเคสต่างๆที่แพทย์ปลอมรายนี้ทำการรักษาให้กับลูกค้าเพื่อรวบรวมเป็นพยานหลักฐานให้แก่พนักงานสอบสวนขอยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นนอกจากนี้จะทำหนังสือและกราบขอโทษคุณหมอตัวจริงที่ทำให้เสียหายและขอโทษลูกค้าที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าบุคคลที่แอบอ้างเป็นแพทย์รายนี้มีการทำเคสให้กับลูกค้าแล้วเกิดปัญหาขึ้นหรือไม่พิมรี่พายกล่าวว่าในการสมัครงานแพทย์ปลอมรายนี้อ้างว่าทำงานกับคลินิกทุกที่ที่มีชื่อเสียงตนก็ไม่คิดว่าจะมีคนกล้าแอบอ้างคลินิกใหญ่ๆหลายแห่งขนาดนี้ทำให้เรารู้สึกตายใจตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีการแอบอ้างว่าติดเคสที่นั่นที่นี่ขอเข้าสายส่วนตัวตนเชื่อว่ามีการสวมชื่อแพทย์คนนี้มานานแล้วและมีการไปหลอกที่คลินิกอื่นๆด้วยเพราะมีการแอบอ้างคลินิกอื่นๆเยอะมากเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการดิสเครดิตทางธุรกิจหรือไม่พิมรี่พายตอบว่าตนไม่คิดโทษใครเป็นเรื่องของตนเองที่ต้องรับผิดชอบแทนลูกน้องทั้งหมดในฐานะที่เราเป็นพิมรี่พายจะปล่อยให้ลูกค้าโดนกระทำแบบนี้ไม่ได้ ขณะที่นายพงษ์พันธ์ทนายความกล่าวว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่วนการดำเนินคดีทุกข้อหาหากมีพยานหลักฐานใดที่ปรากฏทั้งการใช้เอกสารปลอมฉ้อโกงหรือการแสดงเป็นบุคคลอื่นก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด ด้านพันตำรวจโทมนสิทธิ์กล่าวว่าวันนี้ได้รับการประสานงานจากทางทนายความของพิมรี่พายทางตำรวจจึงได้แนะนำไปว่าให้พิมรี่พายกลับไปรวบรวมเอกสารและเช็ครายละเอียดเกี่ยวกับหมอปลอมคนนี้ว่ามีคนเดียวหรือเปล่าซึ่งต้องใช้ระยะเวลาโดยเอกสารที่ทางตำรวจให้พิมรี่พายกลับไปรวบรวมเพิ่มเติมในคืนนี้คือรายชื่อลูกค้าที่ได้เข้ารับบริการกับหมอปลอมคนนี้พันตำรวจโทมนสิทธิ์กล่าวต่อว่าผู้เสียหายในคดีนี้แบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งคือคลินิกซึ่งเป็นผู้ประกอบการส่วนที่สองคือผู้เสียหายที่เป็นคุณหมอตัวจริงที่ถูกนำเอกสารใบประกอบวิชาชีพมาแอบอ้างสวมรอยซึ่งทราบว่าตอนนี้ตัวคุณหมออยู่ที่ต่างประเทศและส่วนที่สามคือตัวลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการแค่ลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นเคสร้ายแรงเพียงแต่ไม่ค่อยเป็นข่าวโดยผู้ต้องหาจะเลือกตัวหมอที่มีรูปร่างหน้าตาและลักษณะใกล้เคียงกันและยิ่งอยู่ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิดจึงต้องปิดหน้าด้วยแมสยิ่งยากต่อการตรวจสอบในส่วนของข้อหาหลักที่ผู้ต้องหาจะต้องถูกดำเนินคดี หนึ่ง ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง ฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นในส่วนอีกข้อจะต้องไปดูก่อนที่มาของเอกสารนั้นมาได้อย่างไรอยากฝากเตือนไปยังผู้ประกอบการคลินิกควรมีการถอดแมสเทียบหน้าตอนมาสมัครงานหรือตรวจสอบไปยังเว็บไซต์แพทยสภาและเช็คข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตว่ารายชื่อผู้มาสมัครเคยเป็นข่าวมาหรือไม่ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากข่าวสดออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นล่าสุดกับพิมรี่พายที่เมื่อวานนี้ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจหลังจากที่มีหมอแอบอ้างนำใบประกอบวิชาชีพปลอมมาสมัครในคลินิกจนเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นก็หวังว่าจะจับตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ในเร็ววันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ